จะหาค่า x จากเส้นตัด 3 เส้นอย่างไร มาดูกันนะครับ โอเค อันนี้จะเป็นลักษณะของโจทย์นะฮะ มีลักษณะเป็นมีเส้นตัด 3 อันด้วยกันนะครับ 3 มุมให้มา 3 มุม เดี๋ยวเรา ถ้าเราจะหาค่า x นี่จะเห็นสามเหลี่ยมรูปนี้ไหม ABC ใช่ไหม ดังนั้นเราก็จะเปลี่ยนให้เป็นมุม ABC ได้ เช่น 110 นะฮะ อันนี้คือมุมตรงนะฮะ มุมตรงได้ 180 ใช่ไหมฮะ ดังนั้นตรงนี้จะกลายเป็น 70 70 บวก 110 ได้ 180 เสร็จที่ 2 นี่คือเส้นอะไรครับ เส้นตัดนะ เส้นตัดนะ เส้นตรงตัดกันก็มุมตรงข้ามจะมีค่าเท่ากันนั่นเองนะครับ เส้นตรงตัดกันก็จะมีมุมตรงข้ามเท่ากันนั่นเองนะครับ นั้นเอา 70 บวกกับ 2x บวกกับ 3x ได้ 180 นะครับ คุณสมบัติของสามเหลี่ยม ดังนั้นย้าย 70 มาลบก็จะได้ 110 องศา 2x บวก 3x ก็จะกลายเป็น 5x ไปนะครับ ดังนั้น x ก็จะมีค่าเท่าไหร่ เอา 5 ไปหารนะฮะ 5 2 เป็น 10 เหลือ 10 นะฮะ 5 2 เป็น 10 ก็เลยเป็น 22 องศานั่นเอง โอเค